สวัสดีค่ะทุกคนก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง USA Life by Madam bam นะคะ นี่ก็แบมเองนะคะ วันนี้นะคะแบมอยากจะมาพูดถึงเรื่องการป่วยของแบมเองนะคะ คือเมื่อประมาณสองวันก่อนแบมเริ่มมีอาการป่วยนะคะ ซึ่งก็จะมีการเจ็บคอ มีเสลดเสมหะ แล้วก็ไอนะคะ แล้วก็ปวดการปวดหัว ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คนแรกที่ป่วยก่อนคือสามีของแบม แล้ว ก็ส่งทอดมาให้แบม แล้วก็ให้ลูก ตอนนี้ลูกก็ไข้ขึ้นสูง เมื่อประมาณวันเสาร์ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมา แบมได้ไปดูคอนเสิร์ต dj soda มานะคะ ซึ่งก็เป็นผับ ซึ่งมีคนเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ได้ใส่แมสนะคะ อันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นความผิดของแบมเอง ซึ่งการที่เราจะไปพื้นที่แบบนั้น เราต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะคะ ซึ่งแบมก็ ทำใจไปแล้ว ด้วยความที่อยากไป ปรากฏว่ามีเพื่อนนะคะ ซึ่งเราตอนแรกเราไม่ได้รู้ แบมไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่าเขามีอาการป่วย เราไม่รู้ว่าเขาป่วยอะไร คือเขาก็ไปร่วมงานด้วยนะคะ อ่า เป็นงานวันเกิด ปรากฏว่าคุณลุงคนนั้นนะคะ ป่วยเป็นติดโควิดนะคะ ตอนนี้แบมก็ได้เริ่มทำการกักตัวเองนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ วันเสาร์ ได้เริ่มทำการกักตัวเองนะคะ เพื่อ รอตรวจโควิดนะคะ แบมได้คิวนัดตรวจโควิดวันจันทร์นะคะ เพราะช่วงนี้ที่คลินิกปิดหมดนะคะ เขาก็ ไม่ได้รับตรวจนะคะ ตอนนี้ แบมก็เลยรอวันที่จะไปตรวจ แล้วจะได้ดูว่า แบมติดโควิดหรือเปล่านะคะ อาการตอนนี้ก็ ไม่ถึงไม่ถึงกับว่าแย่นะคะ แบมยังคิดเลยว่าตัวเองเป็นแค่ฟลูหรือเปล่า คือเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือเปล่า มันก็ไม่ได้แย่มาก ก็เสียงอาจจะหาย อาจจะไม่มีเสียงนะคะ ในตอนนี้ <coughs> แล้วเมื่อประมาณ เมื่อสองวันก่อน หรือวันก่อน แบมก็ได้ตากฝนไปซื้อของช้อปปิ้งนะคะ แบมก็เลยไม่แน่ใจว่าอาการป่วยของแบมเนี้ย มันอาจจะเป็นเพราะการตากฝนด้วยหรือเปล่า เป็นไข้หวัดธรรมดาหรือเปล่า แต่เพื่อความ แน่ใจ เพื่อความ ชัวร์แล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมก็คือ ควรกักตัวก่อนจนกว่าจะ ได้ผลตรวจออกมาแล้วว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ถ้ายังไงแบมก็จะอัปเดตเรื่อยๆละกันนะคะ ทุกคนว่าอาการมันเป็นยังไง แล้วก็ ทำอะไรบ้างนะคะ ในวันกักตัวใน สิบสี่ วันที่จะกักตัวนะคะ ถ้าผลตรวจออกมาไม่ อ่าไม่ได้เป็นนะคะ ก็คงไม่ต้องกักหรอกเนาะ แต่ว่าถ้าผลออกมาเป็นก็คือกักจนกว่าจะหายดีนะคะ โอเค นี่ก็ มาบอกเล่าให้ฟังค่ะ แล้วเดี๋ยวแบมจะทำคลิปแยกออกมานะคะ ว่าแบมได้ไปสอบอขับรถนะคะ สอบใบขับขี่มา แล้วแบมก็ผ่านในครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวแบมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าไงก็สวัสดีค่ะ take care ดูแลสุขภาพ แล้วก็ Merry Christmas นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ